คนโง่ ในที่นี้หมายถึงคนที่มักทำอะไร โดยไม่คิดไม่ยอมเรียนรู้ ไม่พัฒนาตัวเองบางสิ่งที่พวกเขาชอบทำแต่คนฉลาดอาจจะหลีกเลี่ยงก็อาจรวมถึง การตัดสินคนอื่นจากภายนอก คนโง่อาจตัดสินคนอื่น จากรูปลักษณ์ ฐานะหรือสิ่งที่คนอื่นมีคนฉลาดจะพยายามทำความรู้จักเข้าใจและยอมรับความแตกต่างของแต่ละคน การตัดสินคนจากภายนอกมักจะนำไปสู่ความเข้าใจผิด เพราะรูปลักษณ์เครื่องแต่งกายหรือพฤติกรรมไม่ได้สะท้อนถึงความคิดความรู้สึกหรือคุณค่าภายในของคนคนนั้นเสมอไป การพลาดโอกาส การตัดสินคนจากภายนอกอาจทำให้เราพลาดโอกาสในการรู้จักคนดีๆ หรือพลาดโอกาสในการช่วยเหลือคนที่ต้องการ เพราะเราอาจจะมองข้ามความสามารถความคิดหรือคุณค่าภายในของคนคนนั้นไป การสร้างความแตกแยก การตัดสินคนจากภายนอกอาจทำให้เกิดความแตกแยก และความไม่เท่าเทียมกันในสังคม เพราะเราอาจจะแบ่งแยกข้างนอกเป็นกลุ่ม หรือตัดสินคนบางกลุ่ม โดยไม่รู้จักหรือเข้าใจพวกเขาอย่างแท้จริง การสร้างความกดดัน การตัดสินคนจากภายนอกอาจสร้างความกดดัน และความไม่มั่นใจให้กับคนคนนั้น เพราะพวกเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเองต้องพยายามหรือต้องทำตามมาตรฐานที่สังคมกำหนดเพื่อที่จะได้รับการยอมรับ การสร้างความรุนแรง การตัดสินคนจากภายนอกอาจนำไปสู่การเลือกปฏิบัติการเหยียดเชื้อชาติ การเกลียดชัง หรือความรุนแรง เพราะเราอาจจะมองคนกลุ่มหนึ่งหรือคนบางคนว่าเป็นภัย หรือเป็นคนที่ไม่สมควรได้รับการเคารพ การขาดความเห็นอกเห็นใจ การตัดสินคนจากภายนอกแสดงถึงการขาดความเห็นอกเห็นใจและความเข้าใจ เพราะเราไม่ได้พยายามหรือไม่ยอมรับที่จะทำความรู้จักหรือเข้าใจ ว่าคนคนนั้นเป็นใครหรือมีความรู้สึกอย่างไร การตัดสินคนจากภายนอกเป็นสิ่งที่ไม่ฉลาดและไม่เป็นประโยชน์ เพราะมันสร้างความเข้าใจผิดการพลาดโอกาสความแตกแยกความกดดันความรุนแรง และการขาดความเห็นอกเห็นใจในสังคม เราควรพยายามทำความรู้จักเข้าใจและยอมรับความแตกต่างของแต่ละคนเพื่อสร้างสังคมที่เท่าเทียม และมีความสุข คนฉลาดไม่ตัดสินคนอื่นจากภายนอก เพราะพวกเขาเข้าใจว่ารูปลักษณ์ภายนอกเป็นเพียงส่วนเล็กๆของบุคคลหนึ่ง ไม่สามารถบ่งบอกถึงความสามารถความคิดหรือคุณค่าภายในได้ ลองดูเหตุผลเหล่านี้ค่ะ รูปลักษณ์เป็นเพียงผิวเผิน คนฉลาดรู้ว่ารูปลักษณ์เสื้อผ้าหรือเครื่องประดับเป็นเพียงภาพลักษณ์ภายนอกไม่ได้สะท้อนถึงความสามารถความคิดหรือจิตใจภายในคนเรามีความหลากหลาย และความน่าสนใจอยู่ที่ความแตกต่างไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์สามารถหลอกลวงได้ คนฉลาดรู้ว่าคนบางคนอาจพยายามสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแต่ภายในอาจมีนิสัยความคิด หรือการกระทำที่ไม่น่าประทับใจการตัดสินคนจากภายนอกอาจทำให้เราพลาดโอกาสในการรู้จักคนดีๆ หรือพลาดโอกาสในการช่วยเหลือคนที่ต้องการ ความฉลาดอยู่ที่การเรียนรู้ คนฉลาดชอบเรียนรู้และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ การตัดสินคนจากภายนอกแสดงถึงความปิดกั้น และไม่ยอมรับความแตกต่างคนฉลาดจะพยายามทำความรู้จักเข้าใจและเรียนรู้จากคนอื่นไม่ว่าพวกเขาจะมีรูปลักษณ์อย่างไร ความเห็นอกเห็นใจ คนฉลาดมักมีความเห็นอกเห็นใจและเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น การตัดสินคนอื่น อาจทำให้คนนั้นรู้สึกแย่หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าคนฉลาดจะพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่คำนึงถึงรูปลักษณ์ การยอมรับความแตกต่าง คนฉลาดรู้ว่าทุกคนมีความแตกต่าง และความแตกต่างนั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจ การตัดสินคนจากภายนอกแสดงถึงความไม่ยอมรับ และความไม่เปิดกว้างคนฉลาด จะพยายามยอมรับและเคารพความแตกต่างของแต่ละคน การตัดสินคนจากภายนอกเป็นสิ่งที่ไม่ฉลาด และไม่เป็นประโยชน์คนฉลาดจะพยายามทำความรู้จักเข้าใจและยอมรับความแตกต่างของแต่ละคนเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่คำนึงถึงรูปลักษณ์ การเชื่อทุกอย่างที่ได้ยิน คนโง่อาจเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ยิน โดยไม่ตรวจสอบความถูกต้องคนฉลาดจะวิเคราะห์ข้อมูล หาแหล่งที่มาและตรวจสอบความน่าเชื่อถือก่อนจะตัดสินใจ ขาดความรู้และความเข้าใจ คนบางคนอาจจะขาดความรู้และความเข้าใจ ในเรื่องที่กำลังพูด ถึงพวกเขาอาจจะไม่ สามารถแยกแยะความจริงจากความเท็จ ได้และอาจจะเชื่อทุกอย่างที่ได้ยินโดยไม่ตั้งคำถาม ขาดทักษะการวิเคราะห์ คนบางคนอาจจะขาดทักษะการวิเคราะห์ข้อมูลพวกเขาอาจจะไม่ สามารถตรวจสอบแหล่งที่มา ของข้อมูลประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลหรือเปรียบเทียบข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง ได้ ความเชื่อแบบฝังหัว คนบางคนอาจจะมีความเชื่อแบบฝังหัวอยู่แล้ว และพวกเขาจะไม่ยอมรับข้อมูลใด ๆ ที่ขัดกับความเชื่อของตัวเอง แม้ว่าข้อมูล นั้นจะเป็นความจริงก็ตาม ความกลัวการเปลี่ยนแปลง คนบางคนอาจจะกลัวการเปลี่ยนแปลง และพวกเขาจะยึดติดกับความเชื่อเดิมๆแม้ว่าความเชื่อ นั้นจะไม่ถูกต้องก็ตาม ความต้องการ ที่จะถูกยอมรับ คนบางคนอาจจะต้องการ ที่จะถูกยอมรับในกลุ่มหรือสังคม และพวกเขาจะยอมรับความเชื่อของกลุ่มหรือสังคมแม้ว่าความเชื่อ นั้นจะไม่ถูกต้องก็ ตาม การขาดการศึกษา คนบางคนอาจจะขาดการศึกษา และพวกเขาอาจจะไม่มีโอกาสที่จะเรียน รู้และพัฒนาตัวเอง พวกเขาอาจจะเชื่อทุกอย่างที่ได้ยิน โดยไม่มีความรู้หรือทักษะ ในการวิเคราะห์ ข้อมูล การถูกปลูกฝัง คนบางคนอาจจะถูกปลูกฝังให้เชื่อ ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องตั้งแต่เด็กและพวกเขาอาจจะไม่ สามารถแยกแยะความ จริงจากความเท็จ ได้ คนบางคนเชื่อทุกอย่างที่ได้ยิน เพราะพวกเขาขาดความรู้ ความเข้าใจทักษะการวิเคราะห์ข้อมูลหรือ เพราะมีความเชื่อแบบฝังหัวอยู่ แล้วสำคัญคือเราไม่ควรตัดสินคนอื่นจากความเชื่อของพวกเขาแต่เราควร พยายามเข้าใจ เหตุผลเบื้องหลังความเชื่อของพวกเขาและพยายามชี้นำพวกเขาไปสู่ความ จริงและความรู้ ที่ถูกต้อง การไม่ยอมรับความผิด คนโง่อาจโทษคนอื่น หรือปฏิเสธความผิดของตัวเองเสมอคนฉลาดจะยอมรับความผิดเรียนรู้จากความผิดพลาด และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น กลัวการถูกตำหนิ คนโง่อาจกลัวการถูกตำหนิ หรือการถูกมองว่าเป็นคนผิด พวกเขาอาจจะพยายามปกปิดความผิด หรือโทษคนอื่นเพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ ความภาคภูมิใจ คนโง่อาจมีอีโก้สูง และไม่ยอมรับว่าตัวเองผิด พวกเขาอาจจะคิดว่าตัวเองสมบูรณ์แบบหรือคิดว่าตัวเองถูกเสมอ ขาดความรับผิดชอบ คนโง่อาจขาดความรับผิดชอบ และไม่คิดว่าตัวเองต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง พวกเขาอาจจะคิดว่าไม่ใช่เรื่องของฉัน หรือเป็นเรื่องของคนอื่น ไม่ยอมเรียนรู้ คนโง่อาจไม่ยอมเรียนรู้จากความผิดพลาด พวกเขาอาจจะคิดว่า ฉันไม่ผิด หรือฉันทำแบบนี้ถูกแล้ว และไม่พยายามปรับปรุงตัวเอง ส่วนคนฉลาดพวกเขามักจะยอมรับผิดเพราะ เข้าใจความสำคัญของการยอมรับผิด คนฉลาดเข้าใจว่าการยอมรับผิดเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อการเรียนรู้และการพัฒนาตัวเอง พวกเขาไม่กลัวที่จะยอมรับว่าตัวเอง ผิดและพร้อมที่จะแก้ไข มีความรับผิดชอบ คนฉลาดมีความรับผิดชอบและพร้อม ที่จะรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง พวกเขารู้ ว่าการกระทำของตัวเอง มีผล ต่อคนอื่นและพร้อมที่จะรับผล ของการกระทำนั้น เปิดใจรับฟัง คนฉลาดเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น และพร้อมที่จะรับคำติชมเพื่อปรับปรุงตัวเอง พวกเขาไม่ปิดกั้นตัวเอง จากความผิดพลาดแต่พยายามเรียนรู้จากความผิดพลาด นั้น พัฒนาตัวเอง คนฉลาดจะใช้การยอมรับผิด เป็นโอกาส ในการพัฒนาตัวเอง พวกเขาจะพยายามแก้ไขความผิดพลาดและไม่ทำซ้ำอีก การยอมรับผิด เป็นสิ่งสำคัญ ในการเรียนรู้และการพัฒนาตัวเองคนฉลาดจะยอมรับผิด ยังมีเหตุผลและใช้โอกาส นี้เพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น การไม่ยอมรับความคิดเห็นที่ต่างจากตัวเอง คนโง่อาจปิดกั้นตัวเองจากความคิดเห็นที่ต่างจากตัวเอง คนฉลาดจะเปิดรับความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ และเรียนรู้จากสิ่งใหม่ๆ ได้อย่างมีเหตุผล ความกลัว คนโง่อาจกลัวที่จะยอมรับความจริง ที่ว่าตัวเอง อาจจะผิดหรือความคิดของตัวเอง อาจจะไม่ถูกต้องพวกเขาอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัย เมื่อถูกท้าทายความคิดของตัวเอง ความภาคภูมิใจ คนโง่อาจมีอีโก้สูง และไม่ยอมรับว่าตัวเองอาจจะผิด พวกเขาอาจจะคิดว่าตัวเอง สมบูรณ์แบบหรือคิดว่าตัวเองถูกเสมอ ไม่ยอมเรียนรู้ คนโง่อาจไม่ยอมเรียนรู้จากความผิดพลาด พวกเขาอาจจะคิดว่า ฉันไม่ผิด หรือฉันทำแบบนี้ถูกแล้ว และไม่พยายามปรับปรุงตัวเอง ความกลัวการเปลี่ยนแปลง คนโง่อาจกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเอง พวกเขาอาจจะยึดติดกับความคิดเดิมๆแม้ว่าความคิดนั้นจะไม่ถูกต้องก็ตาม ส่วนคนฉลาดพวกเขามักจะยอมรับความคิดเห็นที่ต่างกัน เพราะความเปิดกว้าง คนฉลาดเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น และพยายามเข้าใจมุมมองของคนอื่น พวกเขาไม่กลัวที่จะเรียนรู้จากคนอื่น และพัฒนาตัวเอง การเรียนรู้ คนฉลาดเห็นว่าความคิดเห็นที่ต่างกันเป็นโอกาส ในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง พวกเขาจะพยายามวิเคราะห์ความคิดเห็นของคนอื่น และหาข้อดีข้อเสียของความคิดนั้น การประนีประนอม คนฉลาดพร้อมที่จะประนีประนอมกับความคิดเห็นของคนอื่น พวกเขารู้ว่าไม่มีใครถูกหรือผิดเสมอไปและพร้อมที่จะหาทางออกร่วมกัน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี คนฉลาดรู้ว่าการยอมรับความคิดเห็นที่ต่างกันเป็นสิ่ง สำคัญ ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น พวกเขาไม่ต้องการทะเลาะวิวาทหรือสร้างความแตกแยก ในสังคม การยอมรับความคิดเห็นที่ต่างกันเป็นสิ่งสำคัญ ในการเรียนรู้และการพัฒนาตัวเองคนฉลาดจะยอมรับความคิดเห็นที่ต่างกัน ยังมีเหตุผลและใช้โอกาส นี้เพื่อพัฒนาตัวเอง ให้ดีขึ้น การไม่ยอมลงทุนในตัวเอง คนโง่อาจไม่ยอมลงทุนในตัวเองไม่ยอมเรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองคนฉลาด จะลงทุนในตัวเองไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้การฝึกฝน หรือการพัฒนาตัวเอง บางทีพวกเขาอาจจะไม่ยอมลงทุนในตัวเองเพราะ ความไม่รู้ คนโง่อาจจะไม่รู้ ว่าการลงทุน ในตัวเองเป็นสิ่งสำคัญหรือไม่รู้ ว่าจะลงทุนในตัวเอง อย่างไร ความกลัว คนโง่อาจจะกลัวที่จะลงทุน ในตัวเอง เพราะกลัวที่จะล้มเหลวหรือกลัวที่จะเปลี่ยนแปลง ความขี้เกียจ คนโง่อาจจะขี้เกียจที่จะลงทุน ในตัวเอง เพราะมันต้องใช้ความพยายามและเวลา ไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง คนโง่อาจจะไม่เห็นคุณค่าของตัวเองและไม่คิดว่าตัวเอง สมควรได้รับการลงทุน ส่วนคนฉลาดพวกเขามักจะยอมลงทุนในตัวเอง เพราะเห็นคุณค่าของตัวเอง คนฉลาดรู้ ว่าตัวเอง มีคุณค่าและสมควรได้รับการลงทุน เข้าใจความสำคัญของการลงทุน คนฉลาดรู้ ว่าการลงทุน ในตัวเองเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพราะมันจะช่วยให้พวกเขาประสบความสำเร็จในชีวิต มีความมุ่งมั่น คนฉลาดมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเอง และพร้อมที่จะลงทุนเวลาและความพยายาม ในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง มองการไกล คนฉลาดมองการไกลและรู้ ว่าการลงทุน ในตัวเองวันนี้จะช่วย ให้พวกเขาประสบความสำเร็จในอนาคต การลงทุน ในตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ ในการพัฒนาตัวเองและประสบความสำเร็จในชีวิตคนฉลาดจะยอมรับคุณค่าของตัวเองและพร้อมที่จะลงทุน ในตัวเอง เพื่อพัฒนาตัวเอง ให้ดีขึ้น แต่สิ่งสำคัญคือ ความฉลาดไม่ได้วัดจากการหลีกเลี่ยงสิ่งที่คนโง่ทำเท่านั้นคนฉลาดก็อาจจะทำอะไร โง่โง่ได้แต่พวกเขาจะเรียนรู้จากความผิดพลาด และใช้ประสบการณ์นั้นเพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในอนาคต สรุปแล้ว ความฉลาดอยู่ที่การเรียนรู้การปรับตัวและการพัฒนาตัวเองไม่ใช่แค่การหลีกเลี่ยงสิ่งที่คนอื่นทำแต่เป็นการใช้ประสบการณ์และความคิดเพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้น นี่คือตอนจบของพอดแคสต์ชีวิตและการเรียนรู้ ในวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจดีๆ จากตอนนี้ไปนะคะอย่าลืมติดตามตอนต่อไปของเรา และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าบ๊ายบาย